คลิปนี้ เป็นคลิป ที่ผม ได้มีโอกาสเดินทางไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่ ABC หรืออันนาปูรณะเบสแคมป์ เมื่อวันที่ 23 มีนา ถึง 8 เมษายน 66 นี้นะครับ เหตุผลที่ผม ได้เดินทางไป ABC นั้น ผมได้ไปดูช่อง YouTube ของพี่บอลพาเที่ยวและพี่เบนซ์ไก่จิน เลยเกิดแรงบันดาลใจ แล้วคุยกับเพื่อนที่เดินทางไปด้วยว่าสนใจที่จะ ไปลุยด้วยตัวเองไหมครับ เพราะว่าผมไม่เคยเดิน trekking เลย และไม่เคยเดินหรือได้ยิน การ trekking ที่เนปาล ซึ่งต้องเดินตามหมู่บ้านและเทือกเขา หิมะต่างๆ เลยเกิดแรงบันดาลใจ ที่ จะไปเดิน โดย ตัดสินใจว่าจะไปด้วยตัวเอง สำหรับช่องพี่บอลพาเที่ยว และพี่เบนซ์ไก่จิน ไปเดินเส้นทางที่เขาเรียกว่า อันนาปูรณะเซอร์กิต ซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทาง หลายวัน ร่วมๆ 15-20 วัน แต่ผมไม่ได้มีเวลา ขนาดนั้น เลยเปลี่ยนเส้นทางเป็น ABC หรืออันนาปูรณะเบสแคมป์แทน ซึ่งก็ได้ดูช่องอื่นๆที่เกี่ยวกับ ABC เพิ่มเติม และเริ่มหาข้อมูล เช่นที่พัก การเดินทาง การ trekking หมู่บ้านต่างๆ วางแผนว่าจะไปพัก หมู่บ้านไหนบ้าง เพื่อเป็นการ save ร่างกาย หลังจากนั้น ก็เริ่ม ไปทำวีซ่าที่สถานทูตโดยทำข้อมูลผ่านเว็บไซต์ รวมทั้งจองตั๋วเครื่องบิน โดย ใช้บริการของ Lion Air ค่าตั๋วไปกลับก็น่าจะประมาณ10,000 กว่าบาท นะครับ ในวันที่เดินทางผมยังไม่ได้มีการทำช่อง YouTube ของตัวเอง ในการเก็บภาพหรือวิดีโอ ในบางครั้งก็เก็บเป็นภาพ แนวตั้ง ซึ่ง เวลาที่แชร์ให้เพื่อนๆดูอาจจะมีภาพไม่เต็ม บ้าง แต่เอาเป็นว่า ไว้เป็น ข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจที่จะไปเดิน trekking ที่เนปาลเส้นทาง ABC ด้วยตนเอง ก็แล้วกันนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชม รับชม ในวิดีโอของผมที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ ที่ต้องใช้ ความมานะอดทนในการเดินทางในเส้นทางนี้ แล้วท้ายที่สุด ก็เกือบจะดีอยู่แล้วครับ ซึ่งมันมีเหตุการณ์ ที่ทำให้ ผมและเพื่อน ต้องใช้บริการพิเศษ นะครับ ซึ่งจะได้เล่า ให้ฟังต่อไป
ระหว่างเดินทาง ไปทำใบอนุญาตนะครับ กำลังเปิด Google Map หลงมั่งอะไรบ้าง เป็นปกติ อันนี้เป็นทางที่จะเดินไป Tourist Service Center เพื่อทำ Trekking Permit มีคนขายของตลอดทาง
ผมเดินทางไปถึงเนปาล ตอนค่ำของวันที่ 23 มีนาแล้วครับ ก็ไปพักย่านทาเมล จองที่พักชื่ออามาริลิส ผ่านทาง Agoda ตกคืนละประมาณ 700 กว่าบาท นอนได้ 2 คน
ตามรอยอาจารย์เผ่าทองทองเจือ ย่านตลาดอาซัน ย่านธุรกิจของคนเนปาล ตึกรามบ้านช่องเก่าๆ
หลังจากที่ ทำใบอนุญาต การเดินเข้า ABC ซึ่งจะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณคนละ 5,000 รูปีเนปาล คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณพันต้นๆ ประมาณ 1,300 เราก็เดินมาเที่ยว ย่านการค้าฮัสซัน ซึ่งผมได้มีโอกาสเคยชม รายการ ของอาจารย์เผ่าทองทองเจือพาไปเที่ยว ก็ เดินตามรอยอาจารย์ครับ ระหว่างนี้ ก็ให้ชมบรรยากาศ ไปเพลินๆก่อนนะครับ สำหรับ การเดินทางที่ผมไปอย่างที่เรียนให้ทราบว่าผม ยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ในการเก็บภาพก็เลยเก็บเป็นภาพนิ่งเสียส่วนใหญ่ รวมทั้งเป็นภาพแนวตั้งซึ่งจะต้องมีการปรับภาพเพื่อให้สามารถลงช่อง YouTube ได้ครับ
จัตุรัสย่านตลาดเก่าอาซัน จะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และเป็นวัด ที่ให้คนเนปาล มากราบสักการะได้ อยู่บริเวณใจกลางตลาดเลยครับ บริเวณซอกซอยก็ทำการค้าก็ทำกันไปใครไหว้พระก็ไหว้กันไปครับ
ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ สายไฟพลุงพลังเหมือนบ้านเราเลย ที่เนปาลเครื่องเทศ จะเยอะมาก รวมทั้ง ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกาแฟ ให้ชมสภาพบ้านเรือน และตลาดของชาวเนปาล ไปเพลินๆก่อนนะครับ ที่เนปาลเคยเกิดแผ่นดินไหวเมื่อปี 2015 ทำให้ มีการซ่อมแซม อาคารบ้านเรือนเป็นจำนวนมาก และมีฝุ่นละออง ค่อนข้างมาก
This is the milk tea. ชานม This the Thai is the ชานม
Chanam.
ชานม This is speak English milk tea.
Milk tea.
Milk tea, yes, yeah.
It's a milk of cow.
เก้า
Cow.
เก้า
Yeah.
โอเค นี่เรียกเก้า Thank you.
Culture दुईटा एकदम fast.
ท้องเสีย
मात्र हातेर
หลังจากเติมพลัง ด้วยชานมและขนมของชาวเนปาลแล้วครับ ก็เดินชมตลาดกันต่อ ในวันนี้เรายังอยู่ที่กาฐมาณฑุอยู่ พรุ่งนี้เช้าแต่เช้าเราจะเดินทางไปเมืองโปคารา ซึ่งเป็นเมืองเริ่มต้นแห่งการเทรคกิ้งครับ หลังจากเดินเล่น ก็ถึงเวลาอาหารเที่ยง วันนี้เรา กินอาหารพื้นเมืองของเนปาล ได้แก่โมโม่ แล้วก็ ชิคเก้นบิริยานี อร่อยดีครับ หลังจาก กินข้าวเสร็จ เราก็พาเดินย่อยอาหาร ตามตลาดเหมือนเดิมครับ ซึ่ง เส้นทาง ระหว่างเดินก็จะมี เป็น สถานที่เคารพบูชาของชาวเนปาลอยู่เป็นระยะระยะ รวมทั้งมีขนม ให้ชมให้กินระหว่างทาง วันนี้เราจะพา ไปที่วัดสวยัมภูวนาถหรือวัดลิง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่สำคัญ ที่กาฐมาณฑุ เนปาลด้วยครับ เดินทางมาถึง วัดลิงแล้วครับ ใช้ การเดินมาตลอด เพื่อชมบ้านเมืองและตลาดวิถีชีวิตของชาวเนปาล พอขึ้นมาด้านบนก็จะเห็น วิวของเมืองกาฐมาณฑุ จากมุมสูง นะครับ
ภาพมุมสูง จากสวยัมภูวนาถ จะเห็นตัวเมือง กาฐมาณฑุประเทศเนปาล สวยัมภูนาถหรือวัดลิง ต้องขึ้น เขามา เล็กน้อยถึงปานกลาง ภูมิประเทศ ค่อนข้างจะอยู่สูง ตัวกาฐมาณฑุ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,300 เมตรโดยประมาณนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับเจดีย์สวยัมภูนาถอีกนิดเดียวครับ มาถึงด้านบนของสวยัมภูนาถแล้วนะครับ เจดีย์จะเป็นรูปดวงตา เสมือนว่าดวงตาเห็นธรรม คนเต็มเลยนะครับอากาศเย็น ก็จะเห็นตัวเมืองกาฐมาณฑุ ตัวเมืองกาฐมาณฑุจากด้านบน สี่ Namaste.
พาชมบรรยากาศและสถาปัตยกรรม บน วัดสวยัมภูวนาถหรือวัดลิง ไปเรื่อยๆนะครับ
เจดีย์ด้านบนสุด ของสวยัมภูวนาถแล้วนะครับ จะเห็นเป็นดวงตา สี่ทิศ แล้วก็ เจดีย์ที่เป็น ศิลปะ ของเนปาล จำนวนมาก อยู่ด้านบน คนมาเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอ้ย อยู่วันเดียวร้องเพลงได้เลยอ่ะโอ้อยู่วันเดียวร้องเพลงได้เลย
เก่งแล้วห้องแล้ว
นี่ขอพรอยู่นะเนี่ยกงล้อมนตรา รับรองเมีย3 คนแน่นอนนะเล็กนะ
โอ้ไม่ไปอันนี้
นี่ฝืนไม่ค่อยมีคนมาหมุนนะเนี่ย
หมุนโอเค
โอเค นมัสเต
ชิมปาริปุริกันครับ ไม่รู้ว่าหลังจากชิมท้องจะเสียหรือเปล่า
ปาริปุริ
ปาริปุริ
ปาริปุรินาย
ปาริปุริ โอ้ท้องจะเสียบอกพี่มา ปาริปุริ ว่าน ชิมปาริปุริกันนะครับ อยู่ใกล้ๆที่พัก ระวังล้นฮะระวังล้น โอเค อันนี้กินอาหารถึงชั้น2บริเวณชั้น2นะครับ ก็เลยลองถือโอกาสรีวิวเบียร์เนปาลชื่อเนปาลไอซ์ เดี๋ยวลองชิมรสชาติว่าจะสู้เบียร์ช้างหรือเบียร์สิงห์เมืองไทยได้หรือเปล่าครับ
อาหารมื้อเย็น ให้เยอะมากอิ่มถึงเช้าเลยครับ ราคาไม่แพง วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับเพื่อเตรียมตัวเดินทางในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ